บทสวดที่7พุทธานสติอิติปิโสวควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสามปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลกุลิสธรรมมัสารธิสาสาเตวะมนุสานังพุทโธวัคววติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวากาโตวัคาตาธโมสันทิิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอบรนิโกปัจจตังเวทิตตพวิญโยหีติ อุสุติเก้าสังขานุสติชุบฏิปันโนเพระวาโตสาวกสังโคชุบฏิปันโนเพระวาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนเพระวาโตสาวกส,สันโนโสกสงโฆสามีจิปฏิปันโนเพระวาโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสสะปะวะโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโย, ο, นย ο, ทักขิเนโย ο, อัญชลีกัลณิโย ο, อนุตตลังปุญญาเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโบสุโปเสธ,ธิกินจิ เทวเยสโกบะชังทศมิงกินเนวาทัตาปียังการตังสาลีปุตโตะวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปียังจะท่านางศพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะบทส่วนที่1ิบสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนางโอสถังอุตมังวลรังหิตังเทวมนุษย์นังพุทธเตชยนะโสธินา นัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาบูปะเสเมตุเตสักะตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังมะลังปริลาหูปะสัมนังธรรมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปทหวาสัพเพพยาพยาบูปะสเมตุเตสักะตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังมะลังอาหุเนยัางปาหุเนยัางอาหุเนยัางสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปทหวาสัพเพโลคาบูปะเสเมตุเตหนึ่ง บทที่เพุทธานุสติอิติวิสภคขวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจลานาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาลาติสาสาเตวมนุสานังพุทโธวควาติบทสดที่8ธรรมานุสติสวกขาโตหัวตาธโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญยิโกบจัดตังเวทิตตโพเวนโยหิติบทสดที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนหัวโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนหัวโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปัน,นโนวโตวสาวกสังโคสามีจิปฏิปัน,นโน้ควโตสาวกสังโคยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฐปุริสบุคคะราอิสัมขวะโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะรันโยอนุตร,รังปุญญกเขตตังโลกัสสาติ บทสวดทิจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติสินหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเสธิกินจิเทวเยสาโกปะชังสศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปียังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ บทสวดที่1สักกตาวาสักกตาวาพุทธรัตานางโอสถังอุตมังวงังฮิตังเทวมานุสานางพุทธเตเชัทัสโสทีนานสันตุปทวาสัพเพทุกขาบุปสัสเมตุเตสักกตาวาธรรม,มะะารัตนางโอสถังอุตมังวังปริราหูปสัมมนางธรรม,มเตเชนะโสทีนานะสันตุปทวาสัพเพพยาบุปสัสเมตุเต สักกะตะวาสังฆาลตนางโอสถังอุตมังเะลังอาหุเนยยางปาวหัวเนยัางสังฆาเตเชนะโสินานัสันตุปัฏวาสัสเพโลโลคาวุปสินตุเตสองบทสวดที่เจ็ดผทานุสติอิทิพิโสวัคคาวละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมมาสาริสาสาตีว่ามนุสนังพุทโธวัควาติบทสวดที่แปดธรรมมานุสติ สวาสดีคตววตาธโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปบจัดตังเวทิตาโพวิญโยหิติบทโสดที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนควาโตสาวกสาาังโฆชุปฏิปันโนควาโตสาวกสังโฆเยยะปฏิปันโนควาโตสาวกสาาังโฆ สามีจิปฏิปันโนเพวโตสาวกสังโฆยติทางจัตาริปุริสยุคานิอัตปุริสโบคคาเอสาภะาควะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลานิโยอนุตลาังปุญญเขตตังโลกัสสาติบทสวสดที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติสเนหัง มาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุสุโปเสธษกินจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจะท่านางศัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะบทวดที่11ศักตะวา สักตาวาพุทธะรัตนางโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปทวาสัพเพทุกขาบุปะเสเมนตุเตสักรตวาธรรมะรัตนางโอสถังอุตมังวะลังปาลีราหูปะสามานางธรรม,มเตเชนะโสธินานสันตุปทวาสัพเพพระยาบุปะเสเมนตุเตสักตวาสังฆารัตนางโอสถังอุตมังมะลัง อาหงเนยยางปาหงเนยยางสังคเต,เตเชัยนโสธินานัสันตุป,ปทาวาสัพเพทุขาวุนัสันตุป,ปทาวาสัพเพโลคาวุปะ,ะเมนตุเตสามบทส,สวดที่สองพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวาหานานันังจะตสัสจ,จาสพังละสังเยไปวิงสูนนราสภานันหังกาลาทโยพุทธ,ธาทวีสตินายกกาสพเพปฏิทิตาไมาหังมัทเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิทิตโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสัพพุนากโลหาทายเม,ยมอนุรุธโธสาลีปุตโตจะทักหิน นทันโยปิติพาคาสมิงโมคราโนจวามะเกทักคีเนสวเนมัยหงังอาสงอนันทลาหุลากัสโปจามหานามูพาสงวามสโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลมิสินโนสิริสัมปนาโสภิโตมุนิงปุงคาโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒนนิจังปฏิฐาศิคุณากะโลปุณโนอังคุลิมาโลจัอุปาลีทัทสีวลี เทลาปัญจอิเมชาตานราเตติลกามมะมะเศษสาเสติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอตาเสติมหาเทลาชิตาวันโตชินโนระสาชิรันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาศีทักขีเนเมตสุตตะกังทัชชากังปัชโตอาศีบามีอังคุลิมาละกังขันธโมลปรลิตันจะอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเฉชธนังเสอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา,นาชินานาว่าร่สังยุตตาสังสัตตปากาลรลัลังกาตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรชชตุปทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะส,สัมพุทธ,ธปัญชเลชินาปัญชาลามาชิมหิวิหารตังมหิตะเล สถาปเรณตุมังสพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตาลาโย ο. สัตธรรม,มานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ